สวัสดีครับ ThaoWei ครับ วันนี้จะมา ลดตำนานกัน ESCARABAJO นะครับ หวังว่าจะบิงเนาะ จะได้ เออ ทีเดียว ตังค์ไม่พอนี่ตัดอีกคลิปนะนี่ เลย ลุย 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 มา อ่ะ อ๋อ มีอันเดียว <laughs> ตกใจ โอเค เออ สี่แถวพระเจ้า ผมว่าไม่ได้แน่เลยว่ะ คน ถ้าตังค์ไม่พอนี่ตัดอีกคลิปนะเนี่ย สักแถวก่อนไป แววจะเริ่มมา มีแววมาว่ะ เฮ้ย แต่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางอยู่นะ บิงง่ายอยู่ผมว่า ถ้าเราเอา จี สาม จี สี่ มา จี สาม จี เจ็ด เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว อุ้ยอะไร คิมซิน สามล้านสาม คิมซิน ซันยอง คิมซินกับซันยอง ซันยอง เออ โอ้ my gosh พอไหมวะเนี่ย ซื้อทีละอัน ไม่พอร้อยหกสิบห้าล้านนะเนี่ย โอ้ my god หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามเก้าสิบสิบแล้วนี่ ไป โอ้ my gosh เออ มึงได้แถวเดียว เปรต สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ คนขับรถใหม่อ่ะ โอเค งั้นรออีกคลิปหนึ่งนะทุกคน โอเค มาต่อกันเลยครับทุกคน เออขายของออกพอดี ฮึบ อ่า มันบิงอยู่แล้วอ่ะ คือมัน อันนี้คือแบบทุกที่อ่ะ บิง ช่วยไหมทุกคน ผมช่วยไหม Oh my god เดี๋ยว เอสคา คาราบาโจ เอสคาราบาโจ ครับ มีแล้วครับ ยินดีด้วย คู่ควรนะครับ ต้องมีตังค์ถึงจะคู่ควรนะครับ ไปดี จริงๆน่าจะเอารถ ที่เวลน้อยมารับ quest เนาะ สีอะไรทุกคน สีขาวอีกแล้วดิ สีขาวอีกแล้วสิ เอสคาราบาโช Let's go เหลือเก้าแสน มาดูปีกกัน มาดูติดปีกกัน โอ้ สี่สิบติดปีครับผม โอ้ โอ้ เท่ไปเลย เท่ไปเลย นี่ แต่ยังไม่มีเซต ยังไม่มีเซตนะทุกคน ยังไม่มีเซตใส่ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝันดีครับทุกคน ผมไปนอนแล้ว เขามี เขามีแข่งต่อว่ะ อุ้ยเหี้ย เอาเรื่องจัด